สำหรับคนที่เกิดปีชงแล้วก็คนที่จะไหว้ขอพรนะครับ ถ้าทำอย่างไรให้ไหว้และปังรวยเฮงเนี่ยครับก็ หน้าที่การงานความสำเร็จยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็คุ้มครองทั้งปีใหม่เลยเนี่ย ของไทยจะเรียกว่าพระเวทก็จะปราบมารนะครับปราบสิ่งไม่ดีสิ่งอันตรายหรือว่าบริวารที่ไม่ซื่อสัตย์ ใครนะครับที่อยากจะขอบุตรเนี่ยครับก็จะต้องมาขอพระองค์ท่านด้วยนะครับ คือคนที่จะสอบข้าราชการนะครับเลื่อนขั้นหรือว่าเข้ามหาลัยก็จะต้องมาไหว้
แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากคุณผู้ชม
ครับ
อย่าลืมเอาดินสอปากกากลับนะครับ
ใช่ครับเอ่อจะเป็น
โอ้หนูเนี่ย
ของของของทิป
ครับ
ปีนี้เพิ่งจะ
สองสองสี่อะไรนะ
สิบเก้าค่ะ
โกหกในวัดบาปนะ
อุ้ยอุ้ย
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยได้เข้าใจการไหว้ที่ถูกต้อง
ถูก
ชัดเจนที่สุดในชีวิต